โอ้สับแน่น โดนครับ โอ้ทุกคน บอกแล้วขยงใบเข้าที่นี่ตัวใหญ่ โอ้ หวานอะไรอย่างนี้ โอ้โหตายเสย โอ้เปิงมันตายครับมันลื่นลึกครับ ดู ผมบอกเลยว่า โอ้นึกว่าจะบ่มี ตัวใหญ่ซะแล้ว เดี๋ยว ไอ้ไซส์เนี่ยโอ เค อ่ะครับ วันนี้นะครับผมก็จะปามาเสียบเบ็ดปลาลาดแฮมนะครับแต่ว่าก่อนหน้าหันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขุดไส้เดือนก่อนครับดู หมายนี้นี่ มีไส้เดือนให้หาง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวขุดไส้เดือนเสร็จนี่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่เบ็ดนะครับ โอ้น่าเกี่ยว ดู นี่ไส้เดือนเป็นแบบนี้นะครับ โคตรไส้เดือนเหนียวๆอันเนี้ยโหโคตรเด็ดเลย ดูโอ้ อย่างเยอะ โอ้โห อ่ะโอเคตอนนี้เบ็ดเขากระพร้อมเหยื่อเขากระพร้อมแล้วนะครับ เบ็ดเหมือนเดิมครับ ไอโชกุนเบอร์8บีบตะขอ อันนี้หวังพวกปลาลาดปลากระทิงจุดนะครับ แล้วก็อันนี้ เบ็ดโจ้งเบ็ดโจ้งอันนี้ผมเอามายี่ห้อเดียวนะครับ Fishing Hook เบอร์17บีบตะขอ อันนี้ไซส์2เอาไหวอยู่แต่ไหวแบบเกือบแย่เหมือนกันนะครับไซส์2จุดที่เป็นที่โล่งๆจะอี้นะครับเนี่ย อันที่โล่งๆจะอี้นี่ผมว่าผมจะเน้นที่เบ็ดโยนนะครับถ้าที่เป็นในปลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นเบ็ดเสียบ นะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาที่เขามาเสียบเบ็ดพร้อมกันครับจังหวะน้ำเมยลง โล่งๆนี่ผมจะใช้เบ็ดโยนกันนะครับ เบ็ดโยนเป็น fishing hook นะครับ เกี่ยวเหยื่อไส้เดือนนี่ผมเกี่ยวถ้าเบ็ดจงนี่ โห เรือมาพอดี ผมจะเกี่ยว2ตัว ถ้าเป็นเบ็ดโจ้ง เพราะว่ามันเป็นเบอร์17เนาะมันใหญ่หน่อยหนึ่ง นี่แต่ถ้าเป็นด้วงนี่ผมจะเกี่ยวตัวเดียว แต่ถ้าเป็นไส้เดือนนี่ผมจะเกี่ยว2ตัว เกี่ยวส่วนหางนะครับ ส่วนหัวมันดิ้น ป่ามันจะได้ กินแบบนี้ โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นไอเบ็ดเสียบที่ผมใจตัวเดียวนะครับอันนี้เบ็ดโจ้งผมใส่2ตัวนะ โอเคน้ำลงนะครับอันนี้ ว้าว โอ้แถวนี้ต้องถอดเกิบครับ เพราะต้องเปิดไปคิปเปอร์ โอ้น้ำลึกอยู่ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ใจเบ็ดพร้อมกันนะครับ แต่ผมเดินสองหลัง สองหลังนี่ผมบอกจะไว้ไหน เดี๋ยวถือไปตัวก่อนก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูครับว่าที่ใส่ไปมันจะ work work แต่หมายวันนี้ก็ถือว่าเหมาะอยู่ครับ น่าจะได้ตั๋วอยู่ครับ เอาเดินย้อนกลับไปนี่คือเขาใจเบ็ดเลยนะครับ เพราะว่า ใส่เบ็ดมาเมินพอสมควรแล้วครับ แต่เหลืออยู่สองหลังนะครับ เดี๋ยว ค่อยหาที่เสียบครับไอ้สองหลังเนี่ย วันนี้แดดออกนะครับ วันนี้ โอ้วันนี้ได้หันแดดครับ โอ้เสียบแน่น โดนนะครับ โอ้ทุกคน บอกแล้วขยงใบเข้าที่นี่ตัวใหญ่ โอ้ขยงใบเข้านะครับ ไซส์ปากกดเหลืองเลยครับ โอเค ตัวแรกครับขยงใบเข้าครับ โอ้โคตรแจมโคตรใหญ่อะ ดู เนี่ยขยงใบเข้าครับ แต่ไซส์กดเหลืองครับ สุดยอดครับ สวยงามมากเลย ดู ได้ตัวแรก ผมจะใส่เบ็ดกู้กันสองหลังนะครับ เป็น เบ็ดเสียบหลังหนึ่ง แล้วก็ เบ็ดโจงหลังหนึ่ง เช็คเบ็ดเสียบกัน โดนนะครับ โอ้เห็นหนึ่งตัวครับ อันนี้ รุดพอดี ดีนะมีหิง นี่ ภาคสารวิน โอเค ตัวที่สองเขา แล้วก็เบ็ดโจ้งผม เบ็ดโจ้งนี่เงียบ เงียบจะอีนี่ โหมาโดนแน่นอนครับ โหเหยื่อยังอยู่ครับ โอ้โหไปเอาป่าใหญ่มาโอเคได้มาสองตัวแล้วครับตอนนี้ หลังที่เท่าไหร่แล้วใกล้หมดแล้วนะครับเบ็ดตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ หวานอะไรอย่างนี้ โอ้โหตายเสย โอ้เปิงมันตายครับมันลื่นลึกครับ ดู มันจีนบันระแวงเลย ลื่นสลึกเลย โอเคตัวที่สามหัวเสียมครับไอ้ขยงใบข้าวนี่ไซส์พอๆกันเลยครับ โอเคครับแฮมหนึ่งตัวครับ ดูหัวเสียมหัวเสียม ไซส์ยังไม่ใหญ่เลยอ่ะมันตัวโตๆไม่รู้ไปไหนหมด ดึงยากนิดนึง เบ็ดโยนนี่โอ้โหยอน เบ็ดเสียบละ เหมือนไม่มีโอ้โห ตัวแรกปลากระทิง ปลาลาตัวแรกของเขา มาซะจิ๋วเลย โหแล้วก็ชอบกลืนซะด้วยไอตัวนี้ โอเคก็ยังดีครับตัวที่สี่ของเขาจะเป็นปลาลาตัวแรกนะครับ วันนี้มันจะมีกระทิงจุดหรือเปล่าเนี่ย โอเคแหนมหนึ่งตัวครับ เล็กมากเลย เอาไปไหน เบ็ดไทย เหมือนโดนนะครับ เหมือนดิ้น เฮ้ยโดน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  โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไซส์ป่าวันนี้คืออะไรอย่างเนี่ย ปลาลาตัวที่สอง โอ้ยมาหวานนี่อีก ตัวที่สองของเขา สุดยอด อะไรครับเนี่ยโอ้โห เป็นยังมีรุ่นอยู่ครับวันนี้อาจจะโดนตัวใหญ่อาจจะโดนกระทิงจุด เดี๋ยวรอรุ่นกระทิงจุดครับ มันต้องมีเข้ามาป้องแหละกระทิงจุดเนี่ย โอเคแหมหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กทอดกรอบเลย เรือขึ้นยากมาก เฮ้ยโดนครับ โอ้โห วันนี้ ทำไม3ตัวหลังมันมีแต่ไซส์เล็ก โอ้ อะไรครับเนี่ย3ตัวแรกผมยังว่าโอเคอยู่นะเนี่ย เหลือขึ้นน้ำยาก โอ้โห ปลาแค่ขี้หมูครับ แค่แหมหนึ่งตัว โหวันนี้ ตัวแรกนี่ยังสวย ตัวที่เหลือนี่ทำไมมันน้อยลงน้อยลงครับเนี่ยดู แค่ขี้หมูหรือว่าขยงหิน โอเคแหมหนึ่งตัวครับ ทุกคนครับ เบ็ดโยนกันหน้าฮั่น มันสีเอ็นนะครับ เอ็นแบบพอผมมีความรู้สึกว่ามันเข้าเนื้อเลย เข้าเนื้อไหม ไม่เข้านะ เฮ้ย อยู่ไหมอ่ะ มันนิ่งอ่ะ เฮ้ย มันนิ่งอ่ะปกติถ้ามันโดนป่ามันต้องดิ้นนะครับแต่มันโดนป่าแน่นอนอ่ะหมายถึงว่าถ้ามันยังอยู่อ่ะ มันต้องดิ้น อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย มันนิ่งอ่ะมันโดนป่านะครับแต่ว่า มันนิ่งไปแล้วอ่ะ มันควรดิ้นอ่ะ แต่มันไม่ดิ้นอ่ะ โอ้ใช่อย่างนี้นี่รุดแน่นอน น่าจะรุดครับ โอ้เบ็ดโยน กว่าจะโดน นั่นไปอยู่ เฮ้ย บ่อยู่นะครับ ช่องนี้โคตรลึกอ่ะ โห บ่อยู่นะครับ ปิดช่องนี้ไว้ช่องนึงแล้วกัน กลับมาใหม่ หรือไม่ก็ตัวใหม่ก็ได้ บ่โดนอ่ะวันนี้นี่เบ็ดโจ้งผมนี่แบบทำงานเลยนะครับ โอ้ ฟ้าร้อง แดดออกทางนู้นฝนเหมือนจะตก โอ้โหเหยื่อยังอยู่ ท้อเลยวันนี้ท้อเลย เฮ้ย โดน แต่ทำไมมัน โอ้โห หัวเสียมจิ๋ว ผมนี่ ยอมเลย มัน ต้องเอามือลูบสิ ผมนี่เซ็งเลย ผมก็ว่าตากล้องเคาะกล้องทำไม หัวเสียมจิ๋วนะครับตัวน้อยตัวนี้นี่ผมปล่อย โอ้ป่าใหญ่ถามว่ามันใหญ่กว่าขยงหินนะแต่ว่ามันเป็นป่าพันธุ์ใหญ่เนาะถ้าตัวมาอี้ถือว่าตัวน้อย อะไรครับเนี่ยวันนี้ ปลา โอ้โหทุกคน อนาคตป่าแค่ยักษ์ แต่ปัจจุบัน ป่าแค่น้อย แต่ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ ไซส์ครึ่งโลเนี่ยอย่างน้อยๆสักเกินโล3 ขีดก็ได้วะ 2-3 ขีดก็ได้เนี่ย กดยังไงเนี่ยกลืนลึกเลยไอ้แบบนี้ ป่าแค่ยักษ์แต่ตัวจิ๋ว ตัวนี้ผมมาเอานะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับแต่ผมขออนุญาตปลดก่อน ปลดยากมันกลืนอ่ะ กลืนอ่ะกลืนอ่ะ ไม้มันไม่แข็งพอ กลืนลึกซะด้วย กินไม่ระแวงเลย จะรอดไหมเนี่ย ออกอยู่เว้ย ผมนี่ ป่าใหญ่กับโดนวันนี้ โดนแต่ป่าน้อย แดด เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด ทุกคนครับ แต่แมงหน้าท่านรุดนะครับ ดูแล้วเหมือนป่าจะยังอยู่ด้วยนะ แต่ดิ้นแบบค่อยแห้งอ่ะน่าจะตัวแบบค่อยใหญ่ ปลาอะไรก่อน เฮ้ยหลุดเมื่อกี้มันยังดิ้นอยู่เลย ทำไมมันนิ่งไปแล้ว ไม่จะบอกนะหลุดไปแล้ว อุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ ปลาอะไรอ่ะโอ้ปลากดโอ้ปลากดตัวใหญ่ โอ้ วันนี้ ผมบอกเลยว่า โอ้นึกว่าจะบ่มี ตัวใหญ่ซะแล้ว เดี๋ยว ไอ้ไซส์เนี่ยโอ้ โอเค โอ้ยไซส์เกินโล โหดูครับ เบ็ดโจ้งมากินอะ มากินเบ็ดเสียบอะแล้วไซส์ขนาดนี้นี่ตะขอบางง้างนะครับดู ติดขอบปากก็ดีเนี่ย โอ้โห โอเคไซส์ครึ่งโล ได้อยู่ถ้าตัวมังอี้ โอ้ นึกว่าวันนี้จะมีป่าใหญ่แล้วครับโอเคหนึ่งตัว โอ้ยเนี่ยไอ้แต่คือเบ็ดผมอะไอ้ตะขอเนี่ยโชกุนเบอร์8เนี่ยเห็นไหมครับ คือถ้ามันง่างอะอย่างน้อยอะไซส์มันก็ต้องประมาณกิโลกว่าขึ้นไปอะเพราะว่าไซส์เกินโลเนี่ย ติดสบายครับผมมีวี่แววว่าจะง้างเลย โอเคหนึ่งตัวครับ นึกว่าจะมาโดนปลาใหญ่ซะแล้ว มีคนจอมเบ็ดอยู่พูนไกลๆ โอ้โห ถึงจะเป็นสังกวาด แต่มันก็จิ๋วเกินไป โอ้ยดู สังกวาดปากกว้างระดับจิ๋ว นิ้วมือยังใหญ่กว่าเลยอ่ะ ดูปากมัน โอ้ยตัวเมื่อกี้ผมก็เบาเหมือนกันนะครับไปละรุดไปละ ตัวตะกี้ปรากฏตัวนี้สังกวาด คนละไซส์เลย โอ้ยทำไมมันดูนิ่งๆจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้คันนี้ คันนี้โดนนะครับ มันเบาอ่ะ โอ้ยโดนป่าลาดเฉย โอ้โห เบ็ดโยนผม โดนป่าลาดนะครับ แล้วเบ็ดจ้งบัดโดนเบ็ดโยนเบ็ดโยน เอ้ยเบ็ดจ้งบัดโดนเบ็ดเสียบบัดโดนโดนเบ็ดจ้ง โอเคเห็นหนึ่งตัวครับ ป่าลาดเสยว่า อะไรครับเนี่ยเบ็ดโยนมาโดนปลากระทิงเสย เนี่ย ตึง ตึงแต่ตึงเพราะน้ำไหลนะครับ น้ำมันไหล ตึง โอ้ยป๋า ไม่มีแล้วเอ้า โดนป่าลาดแหมแล้ว หน้าเบ็ดเสียบโอ้โหหมาย นี่ ผมนี่พลาดอย่างแรงเลยผมอะใส่หมายนี่แค่ซิปหลังผมใส่แค่เบ็ดโจงตัวไอ้เบ็ดเสียบนี่คือ ผมไม่ใส่ตังบนอะแต่ตังลุ่มเนี่ยผมไม่ได้ใส่เบ็ดผมใส่แค่เบ็ดโจงซิปหลังแล้วดู ใจมาเนี่ยโดนสองตัวแล้วจากซิปหลังอะ ผมนี่เสียดายเลยถ้าเกิดผมเสียบเบ็ดนี่แล้วก็เอาเบ็ดเสียบมาใส่โซนหมายมูนี่นะครับ ผมว่าผมได้ปลาลาดยังเยอะ พลาดเลยวันนี้ พลาดอย่างแรง โอ้โห แต่ก็ง่ายเบ็ดบัตตันแล้วครับ เดี๋ยวก็ครั้งต่อไปก็จะเก็บเบ็ดแล้วครับ หมายนี้โคตรสวยภาพอย่างนี้ มันดูไม่มีอะไร มันมีดิ้นตรงปลายนะครับ มา โคตรจิ๋ว กดจิ๋ว <laughs> จิ๋วจริงๆสีม่วงอยู่เลยโอ้ยเอาเดี๋ยว ไปไหนละ นี่ ยังเป็นสีม่วงอยู่เลยครับปลากดตัวนี้โอ้โหจิ๋วบะจิ๋วอะ แน่นอนว่าผมบะเอานะครับ กดจิ๋วเลย <laughs> ยังม่วงอยู่เลยอะ โอ้ ไป สักครึ่งโลค่อยกลับมากิน ไอ้ กันตั้งหน้าพุ่นนี่ที่ได้ปลากดตะกี้นะครับ รอบนี้ไม่หลุด เฮ้ยอันนี้โดนครับ โอ้ยตะภาคสารวิน ป่าทอดกรอบ วันนี้ได้ไอตัวนี้3ตัวแล้วนะครับ โอเคเห็น1ตัว ยังดีครับดีกว่ามาได้ป่าครับ ป่านี่ทอดเหมาะ ปิ้งกันล้ำ โอ้ยปลาวันนี้ ถึงไม้ เราจะถึงแน็ต ตัวเมียลึกแต่ว่าเสียบตื้น โอ้เฮ้ยหัวเสียม แต่ว่าลึกกว่าลึกเดี๋ยว ผมพอกันนะครับลื่นลึกกว่าลึก ถ้าลื่นลึกนี่ปลดยังไงก็ตายนะ อ๋อตัวนี้ปลดได้อยู่ โอ้ผมนึกว่าลื่นลึก หัวเสียมนี่ไซส์ใหญ่ไปไหนหมดบ่ฮู้ครับผมนี่ท้อเลย <laughs> ทุกคนครับ พอปลา โอ้โหถ้าบ่ได้ ปลากดใหญ่นี่ โอ้วันนี้นี่บ่มีป่าแทบจะพอกินแล้วนะครับแต่พอมีปลากดใหญ่ครับ ปลาขยงใบข้าวสองตัวนี้พอต้มอยู่ครับ ดูปลาของวันนี้ โอ้โห สุดยอดอะยิ่งหาหลังๆนี่คือหาปลาได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มีปลากดใหญ่หลงมาหนึ่งตัว แล้ววันเนี้ยผมกะว่าผมจะได้ปลาลาดหลายเนาะผมหมายว่ามาซอกปลาลาดเลยล่ะประเด็นอะแต่ว่าผมมาผิดหมายเลือกหมายผิดใช้คำว่าเลือกหมายผิดผมนั้นไปเลือกหมายข้างบนไอ้หมายข้างบนเนี่ยแทบจะได้ตัวเลย แต่ไอ้หมายข้างล่างเนี่ยโอ้โหแบบ แป๊บเดียวอะใส่แค่10 คันอะแบบโหได้ยัง10 คันได้ไป2 ตัวใส่10 คันอะคือถ้าใส่10 คันคือเป็นเบ็ดจงเลยนะถ้าเป็นเบ็ดเสียบนี่จะขนาดไหน โอเคเป็นยัง สำหรับวันนี้ก็คือผมก็น่าจะขอเพียงตัวอีก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกับใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เลือกหมายผิดไปนิดนึงครับแต่ยังดีครับได้ปลาไปต้มอยู่ ปลากดนี้ได้ต้มอยู่ แล้วพวกปลาลาดนี่ไปทอดโอเคครับ สวัสดีครับ ยังพอได้อยู่ถ้าไม่มีปลากดนี่แย่เลย